สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินครับมื้อนี้พี่น้องครับพาท่านมาเบิงเครื่องเสียงบ้านๆ เครื่องเสียงของผมเองครับที่ ได้ซื้อแล้วก็เก็บสะสมไว้เนาะนะครับซื้อมาหลายปีแล้วครับ พาท่านเบิงเครื่องเสียงที่เตรียมที่จะ เปิดในงานเทศกาลต่างๆครับไปเบิงมิกเซอร์ มิกเซอร์ของ Soundbase ครับ เอ็ม จี พี สิบสอง สิบสอง Channel ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้มิกเซอร์ครับ ที่ปรับระบบเสียง ต่อไปเบื้อง นี่ครับ ไปดูด้านล่างก่อนนี่คือ power amp power amp ตัวใหญ่ด้านล่างสีดำ นี่ข้างละ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ครับด้านล่างตัวที่สอง ก็ power amp ครับสีทอง อันนี้ modify ใหม่แล้วครับ modify ใหม่ครับสีทอง ข้างละห้าร้อยวัตต์ ตัวที่สามมาเบิ่ง อี คิว ของ เอ็น พี อี ตัวเก่าครับซื้อมาหลายปีแล้วครับ แล้วก็ไฮไลท์นี่ระบบเสียงตัวนี้ครับไปชม เอฟเฟกต์ เสียงร้องนี่นะครับปลายเสียงดังซิบๆเลยเอฟเฟกต์ Roland Def สาม และที่ขาดไม่ได้อีกตัวก็คือ คอมเพรสเซอร์ ดี บี เอ็กซ์ นี่นะครับ ปรับเสียงเรื่องของ ระบบไมค์หอนแล้วก็ คนที่ร้องเพลงแล้วก็ขี้เมาตะโกนหรือว่ากุมหัวไมค์นี่นะครับ รับรองเสียง ไม่ขาดแน่นอนลำโพงจะไม่ขาดครับตัวนี้ครับ คอมเพรสเซอร์ ดี บี เอ็กซ์ แล้วก็ไมค์ไมค์ลอย ไมค์ลอยตัวแล้วก็มีปลั๊กไฟครับปลั๊กโหลด และด้านบนสุดก็จะเป็น นี่นะครับคอส คอส อ่าเล่นสามทางครับนี่คือระบบเครื่องปรุงของผม เครื่องเสียงบ้านๆของดุษฎีชาแนลครับเป็นเครื่องเสียงผมเองครับก็ซื้อมาหลายปีครับ เก็บสะสมเอาไว้นะครับเครื่องเสียงผมเก็บสะสมเอาไว้ก็ ไว้เล่นเองใช้เองรับงานบ้าง นี้ไปดูลำโพงระบบ เล่นสองคูณสองครับนี่ตู้เทอร์โบสิบแปดด้านล่างครับ ตู้นี้ทำเองครับ ให้ทีมงานทำให้ครับก็ไม้อัตราภูเขา ตู้เทอร์โบโครงหล่อครับ กว้างก็ห้าสิบ ยาวด้านหลังเจ็ดสิบ ห้า ก็มาเสียงกลาง สิบห้า แล้วก็นอกจากนั้นยังมีตู้ มอนิเตอร์อีกหนึ่งคู่ ไว้หน้าเวที ครับ สำหรับตู้เสียงกลางผมใช้ ดอกสิบห้าครับ ตู้ เบสก็ปากสิบแปด แล้วมีมอนิเตอร์ปากสิบนิ้วช่วยนะครับหน้าเวที นี่ไปชม rack นี่ทำเองครับให้ทีมงานทำให้ครับ rack ตัวใหญ่ ทำจากไม้อัด นี่คือด้านหลัง ส่วนนี้ก็คือ power amp ตัวเล็ก ที่จะขับ ตู้มอนิเตอร์ด้านหน้านี่นะครับ power amp ตัวเล็ก แล้วก็นี่คือไมค์ ไมค์ลอยครับเสียงดีครับชุดนี้ครับ ก็เน้นรับงานรับคาราโอเกะ เน้นรับงานรับคาราโอเกะครับ ราคาตอนนี้ก็ที่ซื้อ เบ็ดเสร็จทั้งหมดก็อยู่ปาเข้าไปหกหมื่น นะครับประมาณหกหมื่น ไม่รวมคอมพิวเตอร์นะครับ ท่านใดที่ อยากจะร้องคาราโอเกะรับประกันคุณภาพ ระบบเสียงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน นี่ครับดูระบบเสียงเอฟเฟกต์ Roland Def สาม ปลายเสียงนี่ซิบซิบเลย นี่คือเครื่องเสียงดุษฎีชาแนล รับประกันคุณภาพครับเล่น อ่าสามทาง นี่ครับ ก็ไว้ใช้เองครับ ร้องคาราโอเกะบ้างรับงานบ้าง ไม่เน้นงานกลางแจ้งครับก็ส่วนมากก็เน้นคาราโอเกะ ครับไปฟังระบบเสียง พร้อมแล้วครับ